สวัสดีค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะเมื่อนี้กะอดซาฟังไปอีกแก๊กมือหนึ่งนะคะกับเสียงแหบแห้งของยายสิทธิ์ค่ะ กำลังดีขึ้นแล้วพี่น้องแต่จะรอให้หายก่อนค่อยออกมาพูดก็ไม่ได้พี่น้องคะเพราะว่าตรงนี้ก็คืองานของยายสิทธิ์นะคะที่ต้องออกมาพบปะแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะอย่างต่อเนื่องพี่น้องค่ะมื้อคืนที่ผ่านมาพี่น้องคะ เสียงวิหกไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว เป็นวันแห่งความรักพี่น้องคะเป็นค่ำคืนแห่งความรัก ตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นไอของความรักเป็นภาพบรรยากาศความหักที เต็มเปี่ยมพี่น้องสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนนะคะต่างก็ได้รับความรักจากทางด้าน บอสนกพงศกร ผู้หัวหน้าผู้เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างพี่น้องค่ะเพิ่นได้มอบมาลัยให้กับศิลปินในวง แล้วก็มาลัยต้อนรับการกลับมาเยือนวงเสียงวิหกอีกครั้งของพระเอก เจมส์พี่น้องคะ พระเอกเจมส์อาทิตย์พี่น้องคะของมือคืนที่ผ่านมานะคะพี่น้อง เจมส์อาทิตย์ถือว่าเป็นพระเอก อีกคนหนึ่งที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี มากมายค่ะแล้วมีช่วงหนึ่งที่น้องเกมนะคะขอพักงานไม่ใช่ว่าลาลงพี่น้องคะน้องเกมขอใช้เวลาพักงานระยะยาวพอสมควรเพื่อสิไปดูแลธุรกิจบ้านคุณย่านะคะแล้วช่วงนี้พี่น้องคะ เป็นอะไรที่ถือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องเจมอาทิตย์ ปลื้มมากๆของเมื่อคืนที่ผ่านมาพระเอกนกพงศกรบอสนกพงศกรกลับไปต้อนรับพระเอกเจมเป็นพวงมาลัยแห่งความรักไปติดเสือให้ทางพระเอกเจมอาทิตย์พี่น้องเป็นอะไรที่น่ารักอบอุ่นพร้อมกับพวงมาลัยเซอร์ไพรส์ลูกสาว พี่น้องขอบอกเลยว่าค่ำคืนที่ผ่านมาเสียงวิหกนะคะไปทำการแสดงอยู่จังหวัดสระแก้ว คนเยอะมากเยอะซุ่มหม่องพี่น้องสำหรับเสียงวิหก ฤดูกาลนี้คือโอ้โหบ่ต้องพูดถึงแล้วงานคิวงานของเสียงวิหกพี่น้องคะคือยาวเหยียดไปยัน อ่าพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบพี่น้องอันนี้คือเรื่องจริง เยอะมากๆเป็นอะไรที่ สุดยอดมากๆแล้วทางด้าน สองบอสผู้ยิ่งใหญ่อย่างบอสนุบอสนกนะครับ บอสผู้ไม่เคยหยุดนิ่งบอสผู้อ่าคิดค้นหาวิธีการ ทำยังไงนะคะคือเพิ่นบ่หยุดอยู่กับทีพี่น้องคะแล้วตอนนี้ก็ได้ดึงพระเอกเจมอาทิตย์นะคะ กลับมานะคะเสริมทัพ กองทัพ ทางด้านบอสนกพงศกรก็ได้ดึงทางพระเอกเจมอาทิตย์นะคะ เข้ามาเสริมทัพหมอลำเสียงวิหคพี่น้องค่ะเชื่อมั่นว่าพระเอกเจมอาทิตย์เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี เหนียวแน่น เมื่อคืนนี่โอ้โหบอกเลยพี่น้องค่ะ แฟนคลับให้การต้อนรับการมาเยือนของ พระเอกเจมอาทิตย์เกลียวกราวมากๆเป็นอย่างที่กระหึ่มมากๆการกลับมาอีกครั้งของพระเอกเจมอาทิตย์นะคะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ล่าลงพี่น้องค่ะเพิ่นขอพักไปช่วยงานบ้านคุณย่านะคะแล้วตอนนี้ได้เวลาที่เพิ่นกลับกลับเข้าสู่วงการอีกแล้วนะคะแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะให้การต้อนรับยินดีต้อนรับนะคะพระเอกเจมคิดถึงมากค่ะ สุดยอดมากครับยินดีต้อนรับกลับบ้านเรานะครับบ้านที่มีแต่ความสุขบ้านที่มีแต่ความรัก บ้านเราอบอุ่นมากๆนะคะเสียงวิหกนกพงศกรนะคะทาง เอฟ ซี เพิ่นเขามาคอมเมนต์ค่ะพี่น้องค่ะอ่าอันนี้น่าจะเป็นน้องเชอรี่นะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับฝาแฝดพงศกรกลับมาแล้วค่ะโอ้ยเพิ่นคือเว้าถือใจยายสิแท้เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะพี่น้องพระเอกเกมอาทิตย์มาในชุดหมอลำออกมาใหม่ๆยายสิว่าแม่นอ่าบอสนกพงศกรพี่น้องเพิ่นสิมีความเหมือนกันมากระหว่างบอสนกพงศกรกับพระเอกเกมอาทิตย์พี่น้องสังเกตเบิ่งเรื่องความหล่อเนี่ยสุดยอดมากๆหน้าตาคล้ายกันมากพี่น้องคะ ดีใจจังว่าซั่นยินดีต้อนรับ คู่แฝดพ่อจ๋ากลับมาแล้วว่าซั่น คนหล่อกลับมาแล้วแฝดผู้พีนกพงศกรว่าซั่นพี่น้องคะยินดีต้อนรับกลับมานะคะเจอกันเย็นนี้ที่หน้าเวทีนะคะยินดีต้อนรับลูกชายว่าซั่นพี่น้องนี่คือทางแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะพี่น้องเขามาแสดงความยินดีคลับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับการกลับมาเยือนของพระเอกเจมอาทิตย์พี่น้องค่ะถือว่าหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรบ่มีอีหยังทีหยุดอยู่กับที่มีแต่พัฒนาการไปหนามีตั้งแต่ความดังความปังพี่น้องคะแล้วยายสิทธิ์ขอพูดถึงนะคะ น้องอาอายสกุณาพรเมื่อคืนพี่น้องคะ ตอนเต้ยลาอีหลาหน่อยของเฮ้าค่ะออกไปล่ำช่วงเต้ยลาออกไปลองตอนเต้ยลาพี่น้อง ได้รับความ ความน่ารักของอีหลาทำให้พี่ๆในวงทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ติดรูปหัวใจเต็มโตไปหมดพี่น้องเต็มหน้าเต็มตาไปหมดนี่คือแสดงถึงความหักที่แฟนคลับ เอฟ ซี ที่ พี พี ในวงมีต่ออีหลาน้อยของเฮานะคะถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักอบอุ่นมากๆสำหรับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะพี่น้องคะแล้วทางด้านบอสนกพงศกรคืออาอายสกุณาพรแทบสิจำหน้าบ่ได้พี่น้อง ติดเต็มไปหมดนะคะแล้วพอจ้าเพิ่นเขามาแซวลูกสาวบอกว่า จังแมนคนหักเพิ่นหลายเนาะฮ่าฮ่าว่าซั่นพี่น้องคะนี่คือความน่ารักของน้องอาอายสกุณาพรนะคะ มีแต่คนหักคนแพงพี่น้องคะย่าก็อยากติดให้นะถ้าอยู่ใกล้ๆจะไปติด ให้จนจากหัวจะหลดเท้าเลยค่ะว่าซั่นพี่น้องอืมติดจนบ่เห็นดังเอาโลดว่าซั่นพ่อปู่อ้วนเข้ามาแซวลูกสาวหลานสาวพี่น้องคะอืมน่ารักมากเลยค่ะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอาอายสกุณาพรนะคะ บ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสพี่น้องบ่ต้องห่วง อาอายสกุณาพรคือน้องเป็นตัวของตัวเองน้องเป็นเด็กที่มีความฉลาดเป็นเด็กที่มี ความ พยายามเป็นเด็กที่มีความอดทนสูงอาอายสกุณาพรเลือดศิลปินในตัวของน้องสูง ทุกเวทีน้องต้องมีอีหยังไปฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ซุกหม่องพี่น้องทุกหม่องทุกบอนที่อาอายสกุณาพรไปทำการแสดงนั่นก็คือความสุขและรอยยิ้มสำหรับอาอายสกุณาพรแล้วบอกเลยพี่น้องคะว่าบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสนะคะความสุขรอยยิ้ม คือเป็นเด็กที่สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เยอะจริงๆนะคะแล้วสุดท้ายนี้พี่น้องค่ะแฮปปี้วันวาเลนไทน์อีหลีสำหรับมื้อคืนที่ผ่านมานะคะ ยินดีต้อนรับการกลับมาเยือนของพระเอกเจมอาทิตย์ด้วยนะคะเพราะว่าเสียงวิหกค่ะตอนนี้คือเสริมทัพเข้ามาเรื่อยๆเลยพี่น้องค่ะเจมอาทิตย์พี่น้องเป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆค่ะพี่น้องคะสุดท้ายนี้นะคะฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะไปให้การต้อนรับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรโดยความหักความแพงแฟนคลับ เอฟ ซี เหนียวแน่นไปยังสีตลอดไปตลอดกาลนะคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ